สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะตะกี้พี่ปอไปเซเว่นมานะคะ แล้วก็จะเข้าบ้านไปธุระมาก็เลย นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าพี่ปอไปซื้ออะไรในเซเว่นบ้าง อันนี้คือตุนเอาไว้นะ เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะนี่ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็ต้องตุนของกันไว้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพี่ปอซื้ออะไรมาบ้าง อันดับแรกนี่เลย ฮานามินะ นี่กินมาตั้งแต่พี่ปอยังเด็กอยู่เลยนะ เดี๋ยวเขาติดผม กินมาตั้งแต่ยังเด็กยังน้อยอยู่เลยนะฮานามิ นี่ อะไรอีก ขอเก็บของก่อนฮานามิ นี่สองสีสองสไตล์เลยนะนะมีอะไรอีก ซื้อมาม่า มาม่าเกาหลี อันนี้ชอบมาก อันนี้อร่อยมากๆ อันนี้พี่ปอ confirm ว่าอร่อยมากๆ อันนี้คือ เพิ่งลองกินนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้รสใหม่ล่าสุดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะไม่ค่อยได้เข้าเซเว่นแล้วตอนนี้ แต่อันนี้ก็เอ้ย เห็นแล้วก็เลยลองซื้อมาดูนะ แล้วก็จะเป็นพวกมาม่านี่นะ ซื้อเก็บไว้แบบว่า เออ เก็บไว้แบบว่าไงอะหิวหิวโหโหอะ ตอนคืนพี่ปอชอบกินดึกๆนะ ดึกๆแล้วก็ชอบกิน แล้วก็ขนมอย่างสุดท้ายที่พี่ปอซื้อมา นั่นก็คืออันนี้ อันนี้พี่เลิฟชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันอร่อย นี่ อร่อยมากๆเลย ไป มีอะไรอีก แล้วก็มาม่า มาม่า นี่อะไร อันนี้ก็อร่อยนะ อันนี้อร่อยมาก นี่ อันนี้ รส ไข่เค็ม เดี๋ยวจะลองชิมว่ามันอร่อยหรือเปล่า เออ นี่อะไร นี่ก็เล อันนี้คือขนมที่พี่ปอซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ นี่ ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือ นี่ อันนี้นะ ก็คือมันอร่อยก็คือต้องซื้อซ้ำนะของที่มันอร่อย นี่ ของที่มันอร่อยก็ต้องซื้อซ้ำนะ นี่ อันเนี้ย อันนี้ก็อร่อยดีนะชอบ นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูทเบียร์ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า มา อะไรอีก เอ้ย <laughs> อันนี้ของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรา ไป ก็ยังไม่หมดอีกนะจ๊ะ โอ้ย ยังไม่หมด นี่ลองซื้อมากิน อืม อืม แล้วก็อันนี้อีก เออหมดแล้ว หมดแล้วนะ ที่เราซื้อมา อันนี้มาม่าก็คือไว้ต้มกิน แต่รสชาติที่พี่ปอจะกินคืออันนี้ นี่ จะเป็นเลรสนี้นะ ที่จะลองกิน อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ปอพี่ปอต้องซื้อทุกรอบนั่นก็คือ นี่เลยจ้า น้ำแข็งเซเว่นนะ คือต้องซื้อตลอดอ่ะ อืม เป็นคนติดน้ำแข็งมาก อืม อือหือ หอมมากอืม หอมมากอ่ะ รสอะไรอ่ะ เมลอน บิงซูวิมันต้องเย็นๆหรือเปล่า อืม อือหือ โห อร่อยมาก รสเมลอนออกเยอะมากอ่ะ กลิ่นหอมแล้วก็อร่อยด้วย เนี่ยแล้วหลับตากินนะ รู้เลยว่าเป็นเมลอนอืม อืมอร่อยอ่ะ มันมีสองรสนะรสเลมอน อือหือแนะนำเลยอร่อยมาก กินแล้วมันจะเย็นๆนิดนึงอืม อืม อืม อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยผ่าน อืมอร่อยอ่ะ ชอบชอบ ค่ะ ให้ผ่านให้ผ่าน หนูขอกินน้ำหน่อย อืมมันจะออกเย็นนิดๆนะ อืม โอ้ยกระเด็น กระเด็นเส้นซ่าเลย รสชาติคล้ายๆยาหม่อง <laughs> พี่ปอไปไหนต่อ ก็ไม่ได้ไปไหนต่อแล้วเนาะ อืม อันนี้นานๆกินอร่อยดีนะ นานๆกินอร่อยมาก สิ่งที่พี่ปอยจะกินต่อไปนั่นก็คือนี่เลย เลแล้วไข่เค็มยังไม่เคยกินเนี่ยจะลองกินดู อันนี้คือยังไม่เคยกินนะเห็นอยู่ในเซเว่นแต่ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวเราจะมาลองพร้อมกัน อือหือ กินไข่เค็มแบบ อืม ใช้ได้ มันออกมันๆเค็มๆใช่เลยอ่ะ รสชาติแบบหลับตากินนะ ใช่เลยไข่เค็มอ่ะ อืมคือได้ไงอ่ะ คือได้ไงดีกว่า อร่อยอ่ะ อืมน้ำลาย ไม่ได้กินเลนานแล้วนะ เพราะ คือแบบว่าไง ช่วงนี้อ้วนมากเลยอ่ะอืม หน้าเลย อ้วนมากเลย รสของกรอบๆปกติอะ กินมันทุกรสแล้วพี่ปอชอบกินรสเมี่ยงคำ ใช่ป่ะรสเมี่ยงอ่ะชอบกินมากเลย ก่อนหน้านั้นจะชอบกินรสกะเพรากรอบอือหือสีเขียวอะอร่อยมาก ไม่หาซื้อยากนะพวกกินเนี่ย หืม อร่อยอ่ะเนี่ย เฮ้ย เลย <laughs> หืมอันนี้ออก ไข่เค็มมากอันนี้ออกบิงซูแบบ หวานเย็นอะ หอมหวานต้องอันนี้นะอันนี้จะออกแบบ คนละแบบอารมณ์เลยอะ หุยดีงามมากเลยอะ อืมชอบชอบ อันนี้ชอบนะ ชอบเลยอะ กินแบบไม่ไว้ชีวิตเลย จะพยายามไม่ซื้อถุงใหญ่นะเพราะว่าอะไรวะ ถ้าซื้อถุงใหญ่แล้วก็กินหมดเฮ้ยอันนี้ที่พี่ปาชอบมากเลยนะ ห้าบาท ห้าบาทแต่อะไรรู้ป่ะ ดูดิ อือหือ อร่อยมากอ่ะอันเนี้ยจอรี่แบร์เนี่ย อืม คล้ายๆจอรี่แบร์นะจอรี่แบร์ก็กินอยู่นะ แต่ถ้าเจออันนี้ก็ซื้ออันนี้เพราะมันเยอะมากอืม ดูดิ ก็เยอะอ่ะอืม เมื่อก่อนนะห้าบาทโคตรเยอะอ่ะอืมอืม เยอะป่ะล่ะ เยอะมากอ่ะ อร่อยด้วยนะเรื่องของเรื่องไม่แข็งเกินไป อืม อืม ปากพี่ปอจะซีดไปไหนเนี่ย <laughs> นี่สีแดงหืมอร่อยมาก ถ้าใครกลัวกรามใหญ่ห้ามกินนะ ใครอยากหน้าเรียวหน้าเล็ก ขอ ขออย่างหนึ่งก่อน ชอบขอเวลานอกขอเวลานอก หืม ลิปสติกพี่ปอนี่ไม่เคย นี่นะนี่ ถ้าใครอยากหน้าเล็กนะ แนะนำว่าอย่ากินขนมที่มันเหนียวเหนียวปลาหมึกห้ามกิน ขนมที่มันเหนียวเหนียวข้าวเหนียวว่าห้ามกินนะกรามมันจะออกเข้าใจไหมอืม ใครอยากหน้าเรียวห้ามกินนะพี่ปอบานไปแล้วกินได้ อืมขนมอะไรอีก ถ้าอยากนำเสนอ นี่มันคือขนมอะไรอ่ะ เนี่ย เราต้องแกะดูก่อนนะ วันนี้ว่าง อืม ขอดูก่อนว่ามันคืออะไร อืม วันนี้ช่วงแกะขนม อ๋อ มันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ นี่เจ็ดบาทนะ อันนี้เจ็ดบาทมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองชิมก่อน อือหือ อืม อร่อย ใช้ได้เลยอ่ะ คล้ายๆลิ้นมังกรมาก่อน แบบ คล้ายๆขนมลิ้นมังกรอ่ะ ใครเคยกินลิ้นมังกรมั้ง อืม ใช่เลยอ่ะ อืม อืม อร่อยอร่อยก็มากินก่อน อืม ใช้ได้ อันนั้นเจ็ดบาท อืม แล้วอย่างอื่นเราค่อยไปกินทีหลัง อืม เดี๋ยวเราจะไปกินมาม่า เนี่ยพี่ปอชอบมากเลยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำกิน มาม่าเกาหลี เฮ้ย ลืมซื้อสาหร่าย กินสาหร่ายกับมาม่าเกาหลีมันเข้ากันสุดๆเลยนะ โอเคไปละ ใครปิดเทอมก็ อย่าลืมมาดูคลิปพี่ปอเยอะๆนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย น่าจะเสร็จธุระแล้วล่ะ ไปแล้ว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 